สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณเจฟนะคะมาเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยก็บอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของคน
ครับผม
ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่แบบชอบดูแลตัวเองแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกระบบปรับอากาศด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเรามาทักทายแฟนๆกันหน่อยดีกว่า ทุกคนตอนนี้ ถือกล้องกันแน่นมากนะคะ ไม่มีมือไหนว่างเลยนะคะตอนนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีคุณวันเสาร์ อืม ครับผมนั่นแหละครับ
ชอบมากขึ้น high tone
วันนี้มาด้วยจำนวน 50 ท่านนะครับผมที่เป็นคุณวันเสาร์
เป็นไง แบบนี้นะ
นะครับผมเท่านี้นะฮะ
คุณวัน
แต่ว่า energy ไม่ drop ใช้ได้
ไม่ดอกนะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้บริหารกันด้วยดังนั้นเดี๋ยวเรามาต้อนรับดีกว่านะคะคุณอำนาจสิงห์จันทร์ค่ะหัวหน้าการตลาดของเราค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ สบายๆเดี๋ยวเข้าสู่ที่นั่งได้เลยนี่ ระวังหลับนะคะ นั่งแล้วระวังหลับ
แล้วก็เพิ่ม
เงิบไปเลยนะคะหงายไปเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้ทุกท่านค่ะคุณสาวค่ะ อยู่เนาะ
นี่เสียงว่า
หวานแล้วหวานปะ
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้คุณวันเสาร์นะคะ เราจะเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะคะทุกท่าน โอเคไหมคะ Second Voice เสียงสองน่ารักเกินอ่ะทีนี้เชื่อว่าทุกคนเราติดตามมานะคะ
เยี่ยมมาก ครับผม
กับบทบาทที่เป็นแชมป์คนใหม่เนาะของรายการ The Mask Soulmate เป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ครับผม ฮะ
เชื่อว่าคนกรี๊ดกราดเป็นไง
ครับก็จริงๆตอนช่วงที่แบบว่า เริ่มแรกๆก็จะมีความแบบสงสัยว่าเฮ้ยเป็นเจฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังๆมาก็แบบเหมือนแบบพอเราลองเป็นเสียงเราเขาก็รู้แล้วว่าเออใช่อะไรอย่างเงี้ยผม
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีคำถามตามอีเวนท์ที่เราไปนะ
อ่าฮะ
เราก็คิดในใจเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราบอกไปก็จะมาหารค่าสัญญากับเราหรือเปล่า
เราก็กลัวสิ่งนี้
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเปิดได้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นโชว์ที่ดีนะเหมือนแบบได้ทำโชว์กับโบกี้แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าไม่มีรายการเนี้ยคงไม่ได้มีโอกาสแบบเอาสิ่งเหล่านี้ออกมาได้เห็นอะไรเงี้ยเออ
เออ อ่าฮะ อืม จริง จริง
ก็สนุกดีในการที่แบบว่าหลอกคนอื่นครับผม
เอ๊ะยังไงนะจะดีค่ะเราแต่ว่าเราก็ได้ feedback กลับมาก็คือดีทุกคนก็ตกใจ
ครับ ดีครับ ครับ
เออตื่นเต้นเรื่องนี้แต่ด้วยความที่คุณเจฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วเนาะแล้วบทบาทการเป็น
ฮะ
brand ambassador
ครับ
วันนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้าง
เออของผมเนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะเพราะว่าผมเนี่ย ผมได้รู้จัก LG มาแล้วก็ที่บ้านใช้ LG อยู่แล้วด้วยแต่ว่าเพิ่งมาได้รู้จักกับLG
อ่า
เป็น Dual Cool ที่เป็น AI
อ่าฮะ
แล้วก็แบบที่บ้านผมเนี่ยจะมีคุณแม่ก็จะแบบปิดม่าน ชอบเปิดแอร์เย็นๆแต่ชอบปิดม่านไม่ให้ลมแอร์โดนตัว
อ่า อ่า
เออแล้วผมรู้สึกว่า มีอะไรมาตอบโจทย์แม่ผมได้บ้างอะไรเงี้ยแบบว่าไม่มีลมมาพัดเขาแต่ว่ามีความเย็นในห้องอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้จักโอ้โหมันตอบโจทย์มากแล้วการที่เราได้มาเหมือนเป็น
อ่า อ่า
brand ambassador แล้วเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ก็รู้สึกว่าเออเอ้ยเจ๋งเว้ยที่เราได้แบบ
อ่าฮะ แม่
present สิ่งนี้อะไรครับผม
แม่กรี๊ดเลยไหม
แม่ก็รู้สึกว่าเออใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ต้องม่านแล้วต้องเอารื้อม่านออกแล้วแล้วก็เงียบด้วยอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ไหม
เออ คิดนานไหมกว่าจะตัดสินใจมาเป็น brand ambassador ให้กับ LG
อ๋อผมว่าไม่เลยผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตอบตกลงเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่จริงๆผม LG อ่ะผมตำนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของเราแล้ว แล้วก็อยู่ใน line product ที่เราชอบมากด้วยครับผม
อ่า ปรบมือสิทุกท่านรออะไรนะคะนี่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ
คิว
แน่นอนพี่เอคะแล้วทำไมคะถามฝั่งทาง LG บ้างทำไมต้องเป็นคุณเจฟซาเตอร์ในการเป็น brand ambassador นี้
ก็ใช้เวลาคิดไม่นานเหมือนกันนะครับพอดีท่าน MD ผมมาถาม
ครับผม
เป็นใครดี แล้วโจทย์ที่เขาให้เนี่ยก็คือแบบ
อืม
ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
อือหือ
ซูเปอร์สตาร์ แล้วก็เป็น rising star ด้วย
นี่
ไม่ใช่แค่ดังแล้วนะแล้วเขาต้องเป็นคนที่ต้องดังขึ้นไปอีก
โอ้โห อืม
และต้องเป็นคนรุ่นใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว รอนี่ บินแล้วตอนนี้บิน
อันนี้พูดเหมือนอวยแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดในห้องประชุม
อ๋อ
คุณอยากได้ผมอยากได้ซูเปอร์สตาร์
อ่า
คนที่กำลังจะดังไปอีกและต้องเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
นี่
ผมก็เลยบอกไปคุณเจฟครับ
ปรบมือสิคะทุกท่านรออะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
Rising Stars นะคะขนาดนี้มันที่สุดแล้วว่าทุก
ครับผม
definition ที่พูดมาเมื่อกี้นี้ก็คือจบที่คุณเจฟซาเตอร์เลย
ใช่
อยู่ในห้องประชุมเป็นไงคะ